วิธีการลบข้อมูลคนไข้นะคะ อันดับแรกเราสามารถที่จะเช็คว่าข้อมูลเนี่ยเต็มแล้วหรือเปล่าได้บริเวณตรง Data Flow นะคะ และถ้าหากเราต้องการที่จะลบชื่อของคนไข้นะคะ ให้เรามาบริเวณแถบของ Patient View ค่ะ จากนั้นให้เลือกชื่อของคนไข้นะคะ ตรงแถบของด้านล่างจะมีคำว่า delete ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกของคำว่า delete ได้เลย จะมี Top Up ขึ้น Warning นะคะ เพื่อเป็นการเตือนว่าเราต้องการที่จะลบเคสเคสนั้นหรือไม่นะคะ หากเราต้องการลบให้กดคำว่าโอเคค่ะ ในกรณีที่เราต้องการลบเคสหลายเคส เราสามารถกด หนึ่ง เคสที่เป็นเคสเริ่มต้นนะคะ แล้วกดปุ่ม Shift ตรงแป้นคีย์บอร์ด ลากลงมาในบริเวณเคสที่เราต้องการลบนะคะ จากนั้นเลือกปุ่ม delete ค่ะ จะขึ้น Top Up Warning นะคะ ว่าเราต้องการที่จะ confirm ว่าต้องการที่จะลบเคสจริงหรือเปล่านะคะ ให้เรากดปุ่มโอเคค่ะ